กลับมาดูที่ไร่กันค่ะ ที่ปลูกมะเขือเอาไว้คราวที่แล้วนี้เป็นยังไงบ้าง สงสัยจะตายหมดโห ฝนตกหญ้าขึ้นเยอะมากเลย หญ้าเยอะมากเลย สรุปก็คือมะเขือเราตายหมดเลย <laughs> แล้วก็กระเจี๊ยบ อ่ะ กระเจี๊ยบรอด นี่ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ลูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบรอดนี่ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราได้กินกระเจี๊ยบแล้ว ส่วนมะเขือเทศก็น่าจะตายหมดเหมือนกัน อืม โอ้ย ฉันนี่พอกินแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อยๆถางหญ้าเอา แต่วันนี้ยังถางหญ้าไม่ได้เพราะว่า ดินมันเปียกอยู่เมื่อวานฝนตก ตรงนี้น้องเขาเอาผักบุ้งมาลงไว้นะคะ ก็พอขึ้นมาบ้าง แต่ไม่หนาตามาก ผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีน น้องเขาเอาเม็ดมาโรยไว้ เออ เผื่อได้กินผักบุ้ง อ่า ตรงนี้เป็นต้นพลูใบพลูที่เขากินหมากกันนะคะ เนื่องจากแม่เคี้ยวหมาก ก็เลยปลูกไว้ให้แก แต่ว่าเราเอามะเขือเทศมาลงไว้ ก็ตายหมดนะคะ ไม่ขึ้นเลยนะมะเขือเทศ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเม็ดมันเน่าหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันตกบ่อยนะคะ ปกติเราจะทำหลังคาให้เขานะคะ พลูเนี่ย แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยยังไม่ทำ ก็ เอ่อ ทำหลังคากันแดดอะนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝน ฝนจะตกบ่อยก็เลยยังไม่ทำ แล้วก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันจะรอดไหม ส่วนอันนี้ขึ้นมาแล้ว ผักชีลาวนะคะ ขึ้นมาปนพร้อมกับหญ้าเลย นี่เดี๋ยวถอนหญ้าก่อน ปนพร้อมหญ้าเลยนะคะ นี่ผักชีลาว ขึ้นมาแล้ว แต่ต้องนั่งถอนหญ้าแล้ววันนี้งานงอกนะ ขึ้นมาไม่เยอะนะคะ เม็ดซื้อมานานแล้วค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ จะหมดเวลา แต่ว่าหวังว่าจะได้กินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถอนหญ้าก่อนค่ะ พามาดูรังนกกันค่ะ ต้นอะโวคาโดนะคะ ต้นเล็กอยู่เลย ยังมีรังนก แม่มันอยู่ตรงนั้น นกอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เมื่อวานก็ฝนตกหนัก ต้นแค่นี้เองจะกันฝนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็เราไม่เข้าไปใกล้กว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะตื่น สูงกว่า หัวเลยหัวไปนิดเดียวเองน่าจะประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เซน ต้นนี้ แล้วก็ไม่ค่อยมีใบด้วยนะคะ แล้วก็มาทำรัง เอาล่ะ ขอให้รอดปลอดภัยนะจ๊ะ